สวัสดีครับ เช้านี้ที่ตลาดสด อำเภอกุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อ่างเลิงซิว แหล่งท่องเที่ยว แหล่งพักผ่อน ปอดของอำเภอกุชินารายครับปรับปรุงสวยงามมากครับ ทางโน้นนะครับ ก็จะเป็นเกาะตรงนี้เป็นแม่น้ำตรงนั้นเป็นศาลา ที่ประดิษฐานหลวงพ่อองค์ดำองค์จำลองนะครับ ถ้าใครมาถึงอำเภอกุชินารายนะครับ มาถึงบัวขาว ก็อย่าลืมนะครับ มาแวะนี่ รถจอดติดหมดแล้วนะครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับเห็นเลยรถติดยาวมาก รถติดยาวมากครับเนี่ย